เคยได้ยินไหมคะว่า EQ สำคัญกว่า IQ มีงานวิจัยหนึ่งของคุณ Daniel Goleman นะคะ เป็นผู้เขียนเรื่อง Emotional Intelligence ที่พูดถึงความสำคัญของ EQ แล้วความสำคัญของ EQ ก็สำคัญกว่า IQ จริงๆค่ะ ถ้าได้อ่านหนังสือของคุณ Daniel นะคะ อยากให้มองค่ะ สมมติว่าเรามีเด็ก2คน เด็กคนหนึ่งเรียนเก่งมากๆ ก็คือ IQ ดี กับอีกคนหนึ่ง EQ ดีมากๆ เวลาที่เราเห็นเด็กเรียนเก่ง IQ ดี เราจะชมเขาตอนที่เขาสอบได้คะแนนดีๆ ใช่ไหมคะ หรือส่วนใหญ่เด็กจะได้รับคำชมว่าเก่งจังลูก ฉลาดจังลูก ทำได้คะแนนสูงสุดเลย เก่งมากๆ จะได้ยินว่าเขาเก่งในเรื่องของความฉลาด หรือการเรียนรู้ที่ดีใช่ไหมคะ ให้มองกับเด็กที่มี EQ ดีนะคะ เด็กที่มี EQ ดีเนี่ยอาจจะเป็นเด็กที่เพื่อนๆ เวลาที่อยากจะทำอะไร อยากจะไปไหน เขาก็จะถูกชวนหรือว่ามีคนเข้ามาหาเขา มีเพื่อนเยอะ หรือว่ามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ก็จะเป็นเด็กที่ EQ ดีใช่ไหมคะ คราวนี้ EQ สำคัญมากๆเลยตอนที่เจอสถานการณ์หรือปัญหาหลากหลายที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อน เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เป็นอะไร แค่ลองมองมุมใหม่ หรือว่าแค่ลองปรับมุมมองให้มีเรื่องของความคิดบวกๆขึ้นมาว่าจะทำยังไงดี มันยังไม่ได้ล้มเหลวไปเลย เพราะว่าเขาได้ลองปรับมุม ได้ลองพูดคุย ได้เป็นคนที่ open minded กว่าคนอื่น ทำให้เขามีการเรียนรู้ หรือว่ามีการแก้ปัญหาที่ดีกว่าเด็กที่ IQ ดี เพราะฉะนั้นพอพ่อแม่ฟังทั้งสองแบบใช่ไหมคะ พ่อแม่ก็อยากเลือกให้ลูกมีทั้ง EQ ที่ดี แล้วก็ IQ ที่ดี เป็นคนคนเดียวกันใช่ไหมคะ ครูน้ำมีเทคนิคและวิธีการมาเล่าให้ฟังค่ะ ว่าจะทำยังไงให้ลูกมีทั้ง IQ และ EQ ที่ดี อยู่ที่คำพูดของเราเลยค่ะ ข้อ 1 เวลาที่เราชมลูกอาจจะไม่ได้ชมว่าเก่งมากเลยลูกเรียนได้ที่1เลย อาจจะไม่ได้ชมแบบนั้น แต่อาจจะชมว่าหนูพยายามดีมากๆ ตอนอ่านหนังสือหนูก็ตั้งใจอ่านหนังสือ ทำให้หนูได้คะแนนดี หรือว่าทำให้หนูได้ที่1 ตอนที่เราพูดว่าหนูตั้งใจอ่านหนังสือ ตั้งใจเรียน มีความพยายามที่ดี ตรงนี้แหละค่ะ คือคำว่า EQ พอเราชมเยอะๆ เขาจะไม่ได้มองแค่เขาต้องได้ที่1 แต่เขาจะมองว่าเขาพยายามยังไง เขาตั้งใจแบบไหนถึงจะได้ที่1ใช่ไหมคะ หรือถ้าเขาไม่ได้ เขาก็ถูกชมอยู่ดีว่าเขาพยายามดีแล้ว เขาตั้งใจดีแล้ว ก็จะเห็นว่าเขาได้รับคำชมแล้วทำให้เขาพัฒนา EQ ถ้าเด็กได้ที่ 1 จริงๆ ก็จะได้ทั้ง EQ และก็ IQ แต่สำหรับบางคนที่พยายามดีแล้ว แต่ว่าก็ยังสอบได้คะแนนไม่ดี อาจจะมองว่าเขามีความสามารถอื่นๆ ข้อที่ 2 นะคะ ฝึกให้ลูกเข้าใจอารมณ์ตัวเองค่ะ ก็จะพัฒนา EQ ได้ เช่น เราพ่อแม่นะคะ ฝึกถามเขาสม่ำเสมออะค่ะว่าเขารู้สึกยังไง เช่น กังวลอยู่ไหมใกล้สอบแล้วให้เขาเช็คอารมณ์ตัวเองสม่ำเสมอ พอเขาได้พูดออกมาหรือเขาได้เช็คออกมา เขาจะไปพัฒนาพื้นฐานทางอารมณ์ของเขาค่ะ ให้เป็นคนที่รู้สึกว่าเข้าใจตัวเองมากขึ้น และเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น ถ้าเราหมั่นถามว่าเขารู้สึกยังไงทำไมเขารู้สึกแบบนั้น แล้วพ่อแม่ช่วยให้เขารู้สึกดีขึ้นได้ยังไงได้บ้างนะคะ ข้อที่ 3 ให้ฝึก empathy นะคะ empathy หมายความว่าฝึกให้มองอารมณ์ของคนอื่นๆเป็น เพราะว่าบางคนไม่ได้ฝึกจุดนี้ เขาจะไม่รู้ว่าแบบทำไมเพื่อนถึงไม่เล่นด้วย ทำไมเพื่อนถึงเปลี่ยนไป แต่ว่าการฝึก empathy คือการที่เริ่มรู้แล้วว่า เพื่อนอาจจะไม่สบายใจอะไรอยู่ หรือว่าพอรู้จุดนี้ค่ะ เขาก็สามารถปรับตัวกับหลายๆคนที่เป็นเพื่อนเขาได้ รวมไปถึงคุณครูหรือว่ารวมไปถึงพ่อแม่เอง วิธีการฝึกนะคะ อาจจะถามไปตรงๆเลยเวลาที่เขาเล่าถึงเพื่อนหรือว่าเล่าถึงคุณครู อาจจะถามว่าทำไมคุณครูถึงพูดแบบนั้น คิดว่าคุณครูรู้สึกยังไงที่คุณครูพูดแบบนั้น หรือว่าเวลาเขาเล่าถึงเพื่อนบางคนอาจจะถามว่าถ้าหนูพูดกับเพื่อนแบบนี้คิดว่าเพื่อนจะรู้สึกยังไง ถ้าเขายังตอบไม่ได้ คุณพ่อคุณแม่สามารถให้ตัวเลือกได้นะคะ เช่นเพื่อนอาจจะน้อยใจอยู่ หรือว่าเพื่อนอาจจะตอนนั้นเพื่อนอาจจะหิวเขาเลยไม่ตอบหรือเปล่า หรือว่าเพื่อนอาจจะ กลัวกังวลหรือว่าไม่สนุกที่ในเรื่องที่กำลังเล่นหรือกำลังทำอยู่ ถ้าเขาได้ฝึก empathy ก็สามารถพัฒนา EQ ได้ด้วยค่ะ ข้อที่ 4 นะคะสำคัญมากๆสำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครอง จะต้องสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้เขาค่ะ อย่างเช่นพอเขาไปเจออะไรมาอาจจะพูด ย้ำเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เขาว่าพ่อแม่เข้าใจลูก แล้วก็พ่อแม่ยังอยู่ตรงนี้เสมอไม่ว่าลูกจะได้ที่ 1หรือไม่ได้ที่ 1พ่อแม่ยังรักแล้วก็ให้ความอบอุ่นกับลูกเสมอนะคะ ข้อที่ 5 นะคะจะเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมไปเลย อย่างเช่นอ่านหนังสือดูหนังด้วยกันหรือว่าออกไปทำกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆ แล้วมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์จริงๆ อย่างเช่นพอเราอ่านหนังสืออาจจะเจอว่า มีตัวละครบางตัวที่เขาดีใจ มีตัวละครในเรื่องบางตัวที่เขามีความทริกกี้เขาคิดอะไรอยู่ แล้วเราก็สามารถสอน EQ ได้จากกิจกรรมส่งเสริม การอ่านหนังสือหรือว่าการดูหนัง การพาไปทำกิจกรรมต่างๆ ก็ช่วยส่งเสริมจุดนี้ด้วยค่ะ